รับ
ครับรอบแรกโดนครอบครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับเพราะตอนนั้นอยู่กับเฉพาะวัยรุ่น
ก็อยู่กันเองแบบ
อยู่กันเองครับอยู่กันเองใช่ครับ
เพื่อนฝูง
ครับเด็กท่าม่วงตอนนั้นเด็กท่าม่วง
ไม่มีพ่อบ้านไม่มี
ก็
ลูกบ้าน
มันก็มีคนโตเหมือนกันนะครับแต่พวกแก๊งเด็กเหี้ยก็คือว่ามีแต่วัยรุ่นเด็กๆไม่ค่อยฟังใครอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ก็สนุก
รอบแรกตัดสินว่าอะไรฮะครอบ
ปล่อยครับตัดปล่อยครับ
ตัดปล่อยไปอยู่มากี่เดือน
ครับผม อยู่ไม่กี่เดือนครับตัดปล่อยก็เสียค่าปรับออกมา
ได้รู้รสชาติความเข็ดความหลาบไหม
โอ้โหก็
เข้าไป
ถามว่าเข็ดไหมก็ยังไม่เข็ดนะครับรอบแรกก็เพราะว่า
ครับ
เราโชคดี
อืม
ที่ไปเจอเพื่อนแต่ถ้าเราโชคไม่ดีก็มันก็เลวร้ายเหมือนกันครับในเรือนจำเพราะว่ามันที่เราไปเห็นน่ะพวกติดแดกติดอะไรพวกนี้ติดสบายติดหรูอะไรพวกนี้ไปเซ็นนู่นเซ็นนี่อะไรเราก็เห็นไปโกงตึงๆทั้งนั้น
อืม อืม อ่า อืม
สมัยก่อนนะครับ
ครับรอบแรกที่เราเข้าไปนะ
เราก็เห็นเราเห็นภาพเพราะเรามีเพื่อนๆอยู่เพื่อนๆเรามันจะบอกอย่างงู้นอย่างนี้
ก็จะไปเห็นแล้ว